เรื่องกลิ่นเรื่องตกขาว อีกเรื่องหนึ่งน้องสาวแห้ง เราก็ทำความสะอาดตัวเราเองดีแล้ว แต่บางทีมันก็เฮ้ยทำไมมันยังมีปัญหาพวกนี้เกิดขึ้น แต่พอเรามาเจอมูสยินดีอะเฮ้ยทำไมฉันไม่ใช้ตั้งนานแล้วอะฉันรู้สึกว่า ไปทำอะไรอยู่อะคือมั่นใจมากขึ้นมากๆเลย
ผลข้างเคียงอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะพี่ย่า
มัน จะยังไงดีอะผิวโอเคอย่างผิวหน้าเราใช่ไหมคะเราใช้ครีมผิวหน้าเราก็จะนุ่มฟูดูเต่งตึงดูเด็ก ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะพอเราใช้มูสยินดีเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า น้องสาวเราอะก็ดูชุ่มชื้นดูแบบมีน้ำมีนวลดีเนาะดูมันดูดีขึ้นนะคะ พูดมาขนาดนี้แล้วนะคะใครที่ยังไม่เคยใช้มูสยินดีหรือใครที่เป็นแฟนมูสยินดีอยู่แล้ววันนี้ค่ะมีเซตพิเศษเลยรับรองว่าจุใจแน่นอนนี่เลย